มันไม่สมควร มันไม่สมควรที่จะต้องเสียเงินรับ ประชาชนไม่ควรจะต้องเสียเงินให้กับ ไอ้บ้าบ้าเฮงซวยไอ้คนออกกฎอย่างนี้ไม่ถูก เรามีหน้าที่ตรวจก็ต้องตรวจเขาให้ตรวจเราก็ตรวจ เราถ้าเกิดเราติดเชื้อคุณก็เอาเราไปกักตัว แต่ถ้าเขาไม่มีเชื้อคุณต้องให้เขาเข้า ไม่ใช่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้ มันยากจนกันมากหรือยังไงวะรัฐบาลน่ะฮะอันนี้เป็นของบริษัทหรือเป็นของรัฐเนี่ยฮะ
บริษัท
พวกคุณเป็นบริษัทหรือเป็นของรัฐ
ขออนุญาตนะครับ
บริษัท Professional Professional Laboratory
เป็นบริษัท บริษัทที่มารับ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 กลับ
ครับพี่อย่าอย่าคุยกับผมครับ ไม่ต้องมาเดินกับผมครับ
อ่าอ่าคุยคุยกับคุณเนี่ยมันมันหมายความว่ายังไงที่จะต้องเก็บ
ก็นโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจก่อนเข้าจังหวัดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับผม
เราไม่ว่าการเป็นนโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจ
ครับครับ ครับ
แต่ตรวจแล้วทำไมต้องเสียเงิน
ครับผมก็ไม่ได้ทำฟรีนะพี่ผมก็มีค่าใช้จ่ายครับ ก่อนหน้านี้ลงมาเออเอ่อภาครัฐเขาก็ supply
รัฐน่ะมันควรจะต้องเป็นคนแบกภาระตรงนี้ ไม่ใช่ให้ประชาชนมาแบก
ครับ แล้วคือ
มันไม่ควร
พี่ก็ต้องไปร้องเรียนกับทางผู้ว่าไหมครับ
ผมต้องร้องเรียนแล้วผมก็จะบอกคนทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ว่า ถ้าตรวจก็ตรวจ ก็ไม่เป็นไรผลออกมายังไงก็แต่ว่าไม่ต้องจ่าย ผมไม่ยอมจ่าย
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยกเลิกตรวจเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมได้เรียนทางจังหวัด
คุณไปเรียกคนมีรับผิดความรับผิดชอบมาเลยว่า ผมยอมที่จะตรวจ แต่ผมไม่ยอมจ่ายเงิน เอาไงก็เอากัน
ก็ก็ไม่เป็นไรครับงั้นก็ขออนุญาตหยุดตรวจเลยแล้วกันนะครับทุกท่าน
คุณจะไปหยุดตรวจทำไมก็หน้าที่คุณคุณก็ทำไป แต่ผมจะไม่จ่ายเงิน
แล้วผมเอาเงินจากใครอ่ะ
คุณไปเอาเงินกับรัฐบาล
ก็รัฐบาลเขาไม่ได้จ่าย
แล้วถ้าพี่ไม่ตรวจ
ไม่
ให้
ผมจะเข้าบ้านได้ยังไงอ่ะ
ได้คุณไม่คุณคุณต้องไปเอาเงินกับคุณต้องไปเอาเงินกับผู้ว่า
ก็ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็ทางทางพี่ๆก็ไปคุยกับทางผู้ว่าได้ไหมครับ เพราะว่าอันนี้
ไม่ได้ครับเพราะผมมาตรงนี้ให้ตรวจตรวจผมจะเข้าบ้าน
ผมจะต้องเข้าไปทำธุระ
ผมจะเข้าบ้านเข้าภูเก็ต
แล้วผมจะไปยังไง
อืม ก็นโยบายเป็นอย่างนี้จะให้ผมทำยังไง
ลูกพี่เป็นเอกชนหรือหลวงครับ
ก็นโยบายของคุณก็นโยบายของคุณ
เป็นเอกชนครับ
ก็คุณก็จะไปเรียกไปเรียกเจ้าหน้าที่มาใครที่รับผิดชอบอย่างนี้
คน คนที่ใหญ่กับคุณอ่ะ มีไหมคนที่ใหญ่กับคุณอ่ะ เรียกมาคุยเลย
เออผมเป็นเอกชนฮะถ้า
คุณเป็นเอกชนใช่คุณทำหน้าที่ของคุณเขาจ้างคุณมา
ไม่งั้น
คุณต้องมาเก็บตังค์
ครับ
แต่ผมเป็นประชาชนผมมีสิทธิ์
ครับ
ที่จะไม่จ่าย
ก็
ผมไม่ยอมจ่ายเคสแบบนี้ผมไม่ยอมจ่าย
ครับ ก็
ผมบอกเลยว่ามันเป็นการเอาเปรียบกันมากเกินไป ประชาชนที่เขามาเนี่ยเขามาทำธุระบางคนเขาก็เป็นชาวไร่ชาวสวนเขาต้องการเข้าไปทำธุระแต่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้มันไม่ถูก
วันหนึ่งพวกผมทำงานกันวันสามร้อยเองพี่
มันมันมันไม่ถูกหลัก มันไม่ถูกหลักในการที่รัฐบาลจะมาเรียกเก็บกับคนที่จะต้องเข้าจังหวัด
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างนี้มันไม่ถูก รัฐมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ ที่จะต้องมาบริการประชาชน
ถูก
คุณจะตรวจก็ไม่เป็นไรเขาก็ยินยอมให้คุณตรวจ แต่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะมาบอกคุณเป็นบริษัทเอกชนจะมาเก็บกับประชาชนคนละ 450 บาท อันนี้ไม่ถูก ไม่ถูกเลย จริงไหมครับสารวัตรจริงไหมครับผู้การ มันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่า รัฐบังคับให้ตรวจถูกต้อง ใครจะเข้าจังหวัดถูกต้องเอามาตรวจ แต่ไม่ควรมาเก็บเงินเขานโยบายอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เก็บเงินเข้าไปเพื่ออะไร
ต้นเหตุ
เก็บเงินเขาแล้วไม่ได้เก็บน้อยๆเก็บ 450 บาท
ต้นเหตุก็หน่วยราชการที่ลาหลวงที่เกิดเหตุการณ์
มันไม่ควร มันไม่ควรจะต้องจ่าย
ครับผม
มันไม่ควรเลย
ครับผมเห็นด้วยครับ
ไม่ควรจะต้องจ่าย
รถไปเทหินเททรายไม่ได้นอนไม่ได้ไปกินข้าว
ตรวจตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ว่าไม่ควรจะต้องจ่าย 450 บาท คุณคิดว่า 450 บาทมันเยอะหรือมันน้อยสำหรับคนที่เข้าหาเช้ากินค่ำ
ใช่ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยอ่าค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
ไม่ควรไม่ควรจ่าย เดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องจ่าย
ผมจ่ายไปแล้วอะพี่
ไม่ควรจะต้องจ่าย
อ่า ค่าค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยค่าแรงขั้นต่ำอะ
เขาเอาตังค์ก่อนตรวจครับเขาเอาตังค์เขาเอาตังค์ก่อนตรวจพี่
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
ผมจ่ายไปแล้ว
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปอะผมผลไม้เน่าหมดเลยนะปักสินค้า
ได้ผลไม้มันเน่าหมดอะรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอะบอกว่าไม่ตรวจไม่ไม่ต้องเข้า
ก็ดูสิ
ไม่ตรวจไม่ต้องเข้า สินค้าราคาเป็นล้านเลยอยู่ในรถอะ
ไอ้ห่ามันไม่ควร
ถูกต้องครับ ผมไปส่งของนี่ไปส่งโรงโรงแกงไม่ได้นอนอ่ะ
อ่า เราเป็นคนเราเป็นคนไปส่งของอะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ
กี้กี้
มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัท
ตะกี้ตะกี้
มันหมายความว่ายังไง
ตะกี้หน้าด่านบอกว่า ไม่ตรวจออกไปเลย ไม่ตรวจออกไปเลย
มันไล่กลับเมื่อเช้ามัน
อ้าว ไม่ตรวจออกไปเลย
ไม่ถูก
ที่หายรถพูดมา
ไม่มัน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 ใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ได้
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดหารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเนี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย มันไม่ถูก มันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าคนข้างนอกจะเข้าภูเก็ต คนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปก็ต้องมาเสีย 450 บาท เพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไง ตอบผมหน่อยดิผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ผมประชาชนเสียภาษีด้วย คุณต้องเอาหน่วยงานของรัฐมาตรวจ แล้วก็บริการประชาชน คุณจะออกมาตรการอะไรก็ออกไป แต่ไปจ้างบริษัทเอาซอสมาอย่างนี้เนี่ย แล้วมาเก็บเงินชาวบ้านไม่ถูก ผมไม่ใช่คนภูเก็ตแต่ผมมาทำธุระที่ภูเก็ตทุกเดือน เดือนที่แล้วก็มา เพื่อนผม swab ไปก็ไม่เสียตังค์แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเสีย 450 บาทบอกเออถ้า 450 บาทเดี๋ยวเจอกัน
เมื่อกี้ผมโทรผมโทรไปหาลูกพี่ผมบอกเฮ้ยเขาตรวจฟรีนะเขาตรวจฟรีนะไอ้ไปตรวจเก็บตังค์ไปตรวจเก็บตังค์
ใช้ไม่ได้ ไม่ต้องขอบคุณผม เราเราเราประชาชน อะไรที่มันไม่ถูก อะไรที่มันไม่ถูกเราต้องพูด แต่ว่าผู้ปฏิบัติงานเราไม่ว่าเขา เราต้องไปด่าไอ้คนที่มันออกนโยบาย มันนโยบายมันเฮงซวยแบบนี้มันใช้ไม่ได้
พี่พี่สมัครใจจะตรวจไหมล่ะ?